มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แมทออกมาประกาศแล้วนะคะ วันที่แต่งงานกับสงกรานต์ยินดีด้วยนะคะ หลังจากมีเพจดังออกมาโพสต์ข้อความระบุว่าอีกไม่กี่วันน่าจะมีข่าวใหญ่อีกข่าว ทำเอาชาวเน็ตต่างคอมเมนต์คาดเดากันไปนะคะว่า หรือว่าจะมีงานวิวาห์ของคนในวงการบันเทิง ซึ่งก็มีอยู่2คู่นะคะที่ถูกจับตามองมากที่สุดก็คือ นางเอกสาวแต้วณฐพรเตมีรักษ์กับไฮโซนายประนายพรประภาค่ะ ส่วนอีกคู่ก็คือแมทภีรณีย์คงไทยกับสงกรานต์เตชะณรงค์นะคะ ต่อมาค่ะเพื่อนซีอย่างมิ้นท์ชาลิดานะคะ ก็ได้ออกมาพูดแล้วนะคะ บอกว่าไม่ทราบเรื่องที่สาวแมทกับหนุ่มสงกรานต์จะมีงานวิวาห์ให้มันเป็นเรื่องของทั้งคู่ดีกว่าค่ะ ซึ่งล่าสุดนะคะ สาวแมทภีรณีย์เองก็ได้ออกมาเปิดใจถึงแผนความรักในอนาคตกับหวานใจสงกรานต์ผ่านทางรายการนะคะ ถือเป็นการตอบชัดว่ายังไม่มีงานวิวาห์เร็วๆนี้ค่ะ โดยนางเอกสาวได้เผยนะคะว่ายอมรับว่านิยามความรักของแมทเปลี่ยนไปจริงๆ ไม่ได้มีนิยามว่าเป็นอย่างไร แต่มีนิยามกับตัวเองที่เปลี่ยนไปว่าต้องรักตัวเองให้มากขึ้น เราเป็นคนที่เกรงใจทำเพื่อคนอื่นเยอะ ถ้าเป็นไปได้อะไรที่ทำได้จะทำให้กับทุกคนก่อนเสมอ ให้ทุกคนสบายใจที่เราเองได้เสียสละ แมทออกมาประกาศแล้วค่ะ วันที่จะแต่งงานกับสงกรานต์นะคะ ขอแสดงความยินดีล่วงหน้านะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ